Goodbye. Don't you ever say bye bye.
สวัสดีครับ ผมเด็กชายบรรพไทยโย วันนี้จะมาส่งงานคุณครูไพบูลย์ครับ อยู่ห้อง6/1ครับ โอเค วันนี้เรามาพูดเรื่องของโปรแกรม Scratch กัน ก็คือโปรแกรม Scratch อะก็คือมันจะทำให้ไอแมวอะดูดิตัวหนึ่งพูดกับตัวหนึ่ง แล้วก็สามารถเดินได้ หรือเราพิมพ์ว่า Scratch S C R A T C H ย้ำ S C R A T C H กดค้นหา เราจะเจอกับอันแรกให้กดไปเลย ถ้าเรากดมาหน้านี้เสร็จแล้ว เราจะเจอกับคำว่า start ตอนนี้กดเข้าไปเลย แล้วก็เจอนี้ใช่ไหม ให้เรากดไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อน เนี่ย ขอเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป โอเค มันก็ได้เป็นแมวแบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่ โอเค ถ้าเราอยากให้มันออกคำสั่งได้ ใส่สคริปต์อันนี้ไป สคริปต์นี้ เมื่อเราใส่ไปแล้ว คำสั่งทุกคำสั่งมันจะไปรวมกับไอ้ธงสีเขียวนี้ เมื่อเรากดไปคำสั่งก็จะออกไปที่แมวตัวนี้ นี่แมวตัวนี้คำสั่งก็ออกไปที่แมวตัวนี้ โอเค ถ้าเราอยากให้มันเดินได้ใช่ไหม แล้วก็ใส่นี่อันแรก ผมจะปรับเป็น speed 10นะ แล้วก็10โอเค แล้วถ้าเราอยากมันเดินได้ไปนะ ขออันนี้คำอะไรกันไอ้คำสั่งเนี้ยก็คือถ้าเราใส่ไปแล้วอ่ะ เราสามารถบอกจำนวนค่าได้ว่าอยากให้มันเดินเท่าไหร่ อย่างเช่นใส่40มันก็จะเดิน มันก็จะเดิน มันก็จะเดินเฉยๆ เดินนิดนึงอ่ะ ใช่ และถ้าเราอยากมันพูดได้ นี่ใส่อันนี้ แล้วก็ใครใส่2อันก็ได้ไม่มีใครว่า ผมใส่สวัสดี โอเค นี่ฉันชื่อข้าวปั้น สมมติเอาเป็น1วินาทีนะครับ โอเค มาลองกัน สวัสดีฉันชื่อข้าวปั้นนี่ไอตัวนี้มันเดินแล้วสวัสดีฉันชื่อข้าวปั้น เข้ามาสมมติว่ามันอยู่ตรงนี้นะ โอ เค สมมติว่ามันอยู่ตรงนี้นะเรากดไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีฉันชื่อข้าวปั้น แบบนี้ แล้วถ้าเกิดมันคุยกับตัวอื่นให้กดตรงนี้ เดี๋ยวนั้นตรงนี้มาบัก เดี๋ยว โอเค ถ้าเรากดขวาล่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็คือมันจะเป็นขวาล่างอ่ะให้เรากดไป2ทีนะคะมันก็จะเป็นขึ้นหน้าแบบนี้ แล้วก็ เสร็จแล้วให้เราเลือกตัวละครที่เราต้องการเลย ของผมจะเลือก อะไรดี แคท2แคท2ใช่แคท2โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถปรับองศาตรงนี้ได้เพื่อมันเดินไปตรงไหนก็เพื่อมันแคบนะครับลองเอาละ180องศาดู return ว่าจะเป็นยังไงมันก็จะแบบนี้ เอา90องศา90 90องศา90องศา90องศา return อ๋อก็มันก็อ๋อ โอเค ต้องเอา ซองกิสู้นะ ลบอ๋อลบอ๋อโอเค อ๋อปรับนี้ได้ อ๋อโอเค อ๋อ ตึ๊บ อ่ะแบบนี้ เสร็จสิ้น เป็นไงบ้างไหมอ่ะ แบบนี้มันก็ได้หาแล้วนะครับ โอเค นี่เราก็ใส่นี้ แล้วก็รอ2วิกัน ลอง4วิใช่ แล้วก็ แล้วก็ใส่คำอะไรให้มันก็ได้เลย มันไม่ติดกัน ผมเอา2แบบ1แล้วกัน แล้วก็ ผมพูดว่า ว่าไง หนึ่งวินะ อันนี้ผมได้ปรับเป็นฐานชื่อข้าวปั้น ที่ฉันชื่อออว่ากัน ฉันชื่อออมสิน โอเค โค้ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดู สวัสดี ฉันชื่อข้าวปั้น ว่าไง ฉันชื่อออมสิน แบบเนี้ย โอเค ต่อไปเราจะใส่ภาพพื้นหลังนะ ใส่ภาพพื้นหลังไหนก็ได้เลย เดี๋ยวฉันผมเอาอันนี้กัน เนี่ย เป็นวิวชายหาด แล้วก็เอาลากให้มันตรงๆ ตรงๆนี้หน่อย แมวพูดได้เคยเห็นไหม <laughs> เนี่ย สวัสดี ฉันชื่อข้าวปั้น ไง ว่าไง ว่าไง ฉันชื่อออมสิน อะไรครับ มาส่ง เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูก่อนไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย
Goodbye. Don't you ever